สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวว่ารัฐบาลเมียนมาได้ขับไล่หัวหน้าสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศเมียนมา ให้พ้นจากประเทศนะครับซึ่งเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่าล่าสุดนั้นเนี่ยครับทางด้าน พีซวอลซึ่งเดินทางมาถึงเมียนมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เขียนข้อความเอาไว้บน ทวิตเตอร์ นะครับว่าเขาถูกรัฐบาลทหารของประเทศเมียนมาขอให้ออกนอกประเทศโดยบอกว่า เวลาของฉันในเมียนมามาถึงจุดสิ้นสุดอย่างกระทันหันในวันนี้เศร้าและเสียใจที่ถูกรัฐบาลทหารบังคับให้ออกไปแต่ดีใจที่เราไม่ได้ยอมจำนนต่อแรงกดดันเพื่อทำให้การรัฐประหารอันโหดร้ายของพวกเขาชอบธรรมและเขาก็ยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าผมรู้ว่าทีมนะครับ ยู เค เมียนมาที่ยอดเยี่ยมแข็งแกร่งและมุ่งมั่นยังคงยืนหยัดและทำทุกอย่างที่ทำให้ประชาชนชาวเมียนมา ที่ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าความสงบเสรีภาพแล้วก็ความยุติธรรมนะครับ แม้ว่าทางด้าน พีทโวลนั้นเนี่ยครับได้รับการแต่งตั้งเป็นเอกอัครราชทูต ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยครับแต่ว่าตัวเขาไม่ได้แสดงหนังสือรับรองต่อสภาบริหารรัฐที่ดำเนินการโดยกองทัพแม้ว่าจะมีการร้องขอหลายครั้งก็ตามนะครับ ตามรายงานของ สื่อต่างประเทศนั้นเนี่ยครับบอกว่า ทางด้านสหราชอาณาจักรเลือกที่จะลดระดับตำแหน่งเพื่อตั้งข้อหาชั่วคราวเพื่อตอบโต้สถานการณ์การเมืองที่ทวีความรุนแรงขึ้นในประเทศทำให้เกิดความขัดแย้งตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาระหว่างรัฐบาลทหารของเมียนมา แล้วก็ ในส่วนที่ทางด้านสถานทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศเมียนมานั้นเนี่ยครับก็ไม่ยอมที่จะ ส่งหนังสือรับรองเนี่ยครับให้กับทางด้าน รัฐบาลทหารเมียนมา ทางด้านพินโวนั้นเนี่ยครับซึ่งต้องบอกว่า เวลานี้เขามองว่าการบริหารงานของทางด้านรัฐบาลทหารเมียนมานั้นเนี่ย เป็นความโหดร้ายนะครับที่ผ่านมาก็พยายามที่จะดำเนินการในลักษณะที่ทำให้ประชาชนนั้น ได้รับความทุกข์ทรมาน แล้วก็มีการเลือกปฏิบัติแล้วก็ใช้ความรุนแรงนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยครับการขับทางด้านพีทโวลออกจากเมียนมาเป็นสัญญาณล่าสุดของการ ดำเนินการทางการทูตขั้นเด็ดขาดและก็เป็นการยุติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยครับที่ทางด้านเมียนมานั้นแสดงออกต่อทางด้านสหราชอาณาจักรนะครับโดยกำหนด ที่พวกเขานั้นเคยกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรต่อเมียนมาและก็นี่เป็นการตอบโต้ที่ชัดเจนครั้งหนึ่งนะครับโดยไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลของชาติตะวันตกอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเมียนมานั้นเพิ่งเดินทางไปที่ ทางด้านรัสเซียนะครับแล้วก็รัสเซียนั้นออกมาประกาศว่าพวกเขานั้นจะกระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับทางด้านเมียนมาเพิ่มยิ่งขึ้นและนี่แหละครับล่าสุดนั้นก็มีการประกาศกันออกมานะครับว่าเมียนมานั้นได้ไล่หัวหน้าทูตของอังกฤษพ้นประเทศเป็นที่เรียบร้อย